เข้าไปที่โปรไฟล์เกมเลยแล้วก็มันจะมีว่าเขียนบอกสนามฮบกดเข้าไปสนามฮบเนาะหลังจากกดเข้าไปแล้วมันจะเขียนว่าซึ่งสอบเห็นว่าซึ่งส,สอบแล้วก็กดเข้าไปอันนี้แมนฮิลโลแถวนี้หลายที่สุดมันจะเรียงตามแมตช์เรียงตามลำดับแล้วก็บอกอัตราสนะพอมเห็นบอกมันจะมีทางข้างว่าซีซั่นปัจจุบันกดเข้าไป แล้วมันจะเห็นเนาะว่าฮาลินแรงจากตาแบบเดมีพี่จากตามันจะมีให้บอกบนเลยเนาะก็ตามนี้เนาะสังเกตบางเนาะว่ามันจะบอกอันแมทที่ฮาลินแล้วก็อัตราสนะแล้วก็เดมีพี่จากตาแบบเหนือเทพจากตาเด้มีพี่จากตาสินะมันจะบอกบนเลยอันนี้เฉพาะแมทรวมทั้งหมดที่ฮาลินอยู่ในซีซั่นนี้้อคันว่าอยากอยากเบิ่งเฉพาะอยู่ในแรงก็มีเนาะเข้าไปเลยมันจะเขียนว่าแรงใช่ไหแล้วมันจะบอกว่าฮาลินจากตาคือกันสังเกตบางเนาะว่ามันจะเรียงตามลำดับของแมท แมนลา่แล้วมันจะอยู่ทีหนึ่งเนาะเรียงตามลำดบมนเลยแล้วก็บอก m อ p บอกเนื้บบอ, MVP, อ,เนอเทพบอกอม,มหิตที่ฮอลลินอัตตาสนะรบตามนี้เลยเนาะ